สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของการเขียนวัตถุประสงค์การวิจัยนะครับ ซึ่งโดยความสำคัญของวัตถุประสงค์การวิจัยนั้นเป็นสิ่งที่ระบุถึงความต้องการว่าผู้วิจัยกำหนดขึ้นมาเพื่อสะท้อนว่าตัวเองกำลังศึกษาหรือค้นคว้าหาความรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ ภายใต้ขอบเขตของการวิจัยที่กำหนด ซึ่งอาศัยระเบียบวิธีวิจัยในการมุ่งหาคำตอบอย่างเป็นระบบโดยเฉพาะเรื่องของการอาศัยวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งทางสังคมศาสตร์ก็ได้มีการปรับปรุงและก็ประยุกต์ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ให้เหมาะสมกับทางสายสังคมศาสตร์ด้วย นอกจากนี้วัตถุประสงค์ของการวิจัยจะทำให้ผู้อ่านนั้นทราบว่างานวิจัยนั้นมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด เพื่อสะท้อนว่าสิ่งที่ผู้วิจัยได้ตั้งวัตถุประสงค์นั้นสอดคล้องกันทั้งชื่อเรื่องวิธีดำเนินการวิจัย วัตถุประสงค์การวิจัยรวมถึงผลการวิจัยด้วยนะครับ ซึ่งความสำคัญของการวิจัยนั้น เมื่อเราอ่านงานวิจัยสักเรื่องหนึ่งนะครับ เราจะพบว่าผู้วิจัยนั้นมีความต้องการศึกษาหรือพิสูจน์เรื่องอะไรกันแน่นะครับ นอกจากนี้ยังทราบขอบเขตของปัญหาและก็วิธีดำเนินการวิจัยของผู้วิจัยที่ได้นำมาประยุกต์ใช้ หรือได้พัฒนางานวิจัยให้มีคุณค่า ถัดมานะครับเป็นแนวทางในการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม และยังช่วยกำหนดแนวทางในการตั้งวัตถุประสงค์ของการวิจัยสำหรับผู้อ่านด้วยดังนั้นตัวความสำคัญของการวิจัยเราจะเห็นว่านอกจากขอบเขตของการวิจัยที่ชัดเจนแล้ว เรายังสามารถเทียบเคียงกับงานที่เรากำลังจะทำวิจัยด้วยนะครับ ก็จะเป็นสารสนเทศที่สำคัญในการออกแบบงานวิจัยของเรา ให้มีความเหมาะสมสอดคล้องและน่าเชื่อถือ เพราะการกำหนดวัตถุประสงค์คือกำหนดความชัดเจนว่าผู้วิจัยนั้นอยากรู้เรื่องอะไรและใช้วิธีการดำเนินการอย่างไร ทีนี้พอมาถึงหลักการเขียนวัตถุประสงค์การวิจัยนะครับอันดับแรกก็คือต้องสอดคล้องกับชื่อเรื่องก่อนนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วผู้อ่านเนี่ยพอเห็นชื่อเรื่องงานวิจัยก็มักจะจินตนาการว่างานวิจัยชิ้นนี้ต้องการศึกษาเรื่องอะไร มีความโดดเด่น มีจุดเด่นนะครับ หรือมีความน่าสนใจอะไรบ้าง ถัดมาต้องสอดคล้องกับประเด็นปัญหาการวิจัย บ่อยครั้งนะครับ สิ่งที่ผู้เขียนหรือผู้วิจัยมักจะกำหนดขึ้นมาคือประเด็นปัญหาการวิจัยนั้นขาดความเชื่อมโยงหรือขาดความชัดเจนนะครับกับตัววัตถุประสงค์การวิจัย ถ้าในการวิเคราะห์หลักการสำคัญก็คือประเด็นปัญหาการวิจัยนั้นต้องบ่งชี้ว่าสิ่งที่ผู้วิจัยอยากรู้คืออะไร เพื่อนำไปสู่การกำหนดวัตถุประสงค์ของการวิจัย นอกจากนี้นะครับ วัตถุประสงค์ต้องสามารถทดสอบสมมติฐานได้ในกรณีที่งานวิจัยนั้นเป็นงานวิจัยทดลอง ซึ่งจะต้องอาศัยสถิติทดสอบสมมติฐานนอกจากนี้นะครับจะต้องครอบคลุมกับสิ่งที่ต้องการศึกษาเช่น ตัวอย่างนะครับ หรือกลุ่มที่ศึกษา หรือระดับชั้นนะครับ หรือเนื้อหาวิชาที่ใช้ในการเรียนการสอนนะครับ หรือนวัตกรรมที่เขาพัฒนาขึ้นมา ถัดมาภาษาที่ใช้เขียนต้องเป็นสากลนะครับ อย่าไปบัญญัติศัพท์เอง นอกจากนี้นะครับต้องกระทัดรัดได้ใจความและชัดเจน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยครับเพราะเห็นบางคนเขียนชื่อเรื่องมา สามสี่ บรรทัด ฉะนั้นบางครั้งเวลาที่เราไปอ่านตัวเล่มวิทยานิพนธ์หรือเล่มงานวิจัยหรือแม้แต่บทความวิจัยเนี่ย ถ้ามันยาวมากไปโดยปกตินะครับไม่ควรเกินสองบรรทัด ถ้าสามบรรทัดขึ้นไปเนี่ยเราจะเริ่มงงกับสิ่งที่เราอ่านอยู่ว่าชื่อเรื่อง หรือวัตถุประสงค์นั้นมันสัมพันธ์กันอย่างไร ถัดมาอาจระบุตัวแปรนะครับ แล้วก็วิธีการศึกษาแล้วก็กลุ่มที่ศึกษาด้วย หรืองานวิจัยถ้าเป็นโครงการใหญ่ๆหรือมีวัตถุประสงค์ใหญ่ๆนะครับก็สามารถเขียนแยกเป็นข้อย่อยได้แต่ถ้าเป็นลักษณะของการวิจัยที่ค่อนข้างที่ กระชับนะครับยกตัวอย่างเช่นการวิจัยปฏิบัติการอาจเขียนเป็นข้อเดียวก็ได้ฉะนั้นวัตถุประสงค์การวิจัยไม่จำเป็นต้องมีหลายข้อนะครับขึ้นกับสิ่งที่ผู้วิจัยอยากจะรู้ ถัดมาเลี่ยงการนำประโยชน์ที่คาดว่าจะรับมาเขียนไว้ในวัตถุประสงค์การวิจัย บ่อยครั้งเมื่อเราอ่านไปนะครับเราจะค้นพบว่าผู้เขียนมักจะกำหนดเอาความสำคัญหรือประโยชน์ที่คาดว่าจะรับไปเขียนในวัตถุประสงค์การวิจัยเช่นนะครับได้แนวทางได้แนวปฏิบัติ ซึ่งจริงๆเรื่องนี้ต้องกลายเป็นประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับไม่ใช่วัตถุประสงค์การวิจัย ผมยกตัวอย่างนะครับเช่นชื่อเรื่องงานวิจัยการพัฒนารูปแบบการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมความเข้าใจในธรรมชาติของวิทยาศาสตร์ สำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย วัตถุประสงค์การวิจัยเนี่ยผู้วิจัยจำแนกเป็นสามข้อนะครับตามระยะของการวิจัย ระยะที่หนึ่งก็คือศึกษาข้อมูลพื้นฐานระยะที่สองคือพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ และระยะที่สามคือศึกษาผลการใช้รูปแบบการเรียนรู้ดังนั้นผู้วิจัยจึงแยกวัตถุประสงค์ออกเป็นสามข้อตามระยะของการวิจัย ตามระเบียบวิธีวิจัยที่เป็นวิจัยเชิงพัฒนาหรือ อาร์ แอนด์ ดี นะครับ ฉะนั้นข้อที่หนึ่งเพื่อศึกษาข้อมูลพื้นฐานการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมความเข้าใจธรรมชาติของวิทยาศาสตร์ที่เป็นเงื่อนไขในการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมความเข้าใจธรรมชาติของวิทยาศาสตร์ สำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สังเกตคำว่าวัตถุประสงค์มักจะขึ้นต้นในคำว่าเพื่อนะครับชื่อเรื่องมักจะขึ้นต้นในคำว่าการนะครับมักจะเขียนเป็นคำนามอาจจะกำหนดว่าเป็นการพัฒนาการวิเคราะห์ การเปรียบเทียบก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ก็จะล้อตามชื่อเรื่องนะครับ ส่วนวัตถุประสงค์ข้อที่สองของชื่อเรื่องนี้บอกว่าเพื่อพัฒนารูปแบบอันนี้คือหัวใจสำคัญนะครับเพื่อตอบตามชื่อเรื่อง ส่วนวัตถุประสงค์ข้อที่สามคือเพื่อศึกษาผลการใช้รูปแบบเพื่อส่งเสริมความเข้าใจธรรมชาติของวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย อันนี้อาจจะเขียนเป็นข้อย่อยก็ได้เป็น สามจุดหนึ่ง นะครับเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระหว่างก่อนเรียนหลังเรียนก็ได้ สามจุดสอง เพื่อศึกษาความเข้าใจในธรรมชาติของวิทยาศาสตร์ได้นะครับข้อที่สามเพื่อศึกษาความคิดเห็นต่อการเรียนโดยใช้รูปแบบการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมความเข้าใจธรรมชาติของวิทยาศาสตร์ทั้งนี้ขึ้นกับผู้วิจัยครับว่าจะกำหนดเป็นข้อย่อยหรือเปล่านะครับ ถัดมาดูตัวอย่างงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งนะครับชื่อเรื่องนะครับการพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ที่ส่งเสริมการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ถ้าอ่านชื่อเรื่องเขียนว่ายึด งานวิจัยที่เป็นเชิงพัฒนานะครับหรือ อาร์ แอนด์ ดี เพราะขึ้นต้นว่าการพัฒนารูปแบบซึ่งเน้นการหานวัตกรรมการเรียนการสอนแต่ถ้าเป็นวิจัยปฏิบัติการจะเป็นการพัฒนาการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์โดยใช้รูปแบบการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ฉะนั้นชื่อเรื่องก็จะบ่งบอกตัวระเบียบวิธีวิจัยด้วยนี่ถ้าเราจะมาดูว่าสัมพันธ์กันหรือไม่ก็ลองมาดูที่ตัววัตถุประสงค์การวิจัยนะครับข้อที่หนึ่งเพื่อพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนคณิตศาสตร์เห็นไหมครับ ให้สัมพันธ์กับชื่อเรื่องเลยไม่เอาตามระยะข้อที่สองเพื่อศึกษาผลการใช้รูปแบบการเรียนการสอนที่พัฒนาขึ้น และก็กำหนดเป็นข้อย่อยคือ สองจุดหนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์การการเรียนระหว่างก่อนเรียนหลังเรียนนะครับ ข้อที่สองก็คือศึกษาการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ของเรียนเทียบกับเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบอันนี้ก็ใช้สถิติทดสอบสมมติฐาน ข้อ สองจุดสาม นะครับเพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการเรียนด้วยรูปแบบการเรียนการสอนคณิตศาสตร์นะครับที่ส่งเสริมการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ตัวอย่างถัดมานะครับ การพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ทางวิทยาศาสตร์และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาฟิสิกส์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษา เห็นชื่อเรื่องปุ๊บก็รู้เลยครับว่าเป็นวิจัยที่เป็นวิจัยปฏิบัติการหรือ Action Research เพราะพัฒนาตัวแปรนะครับฉะนั้นวัตถุประสงค์ก็จะมีอยู่สองข้อคือเพื่อพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ทางวิทยาศาสตร์นะครับข้อที่สองเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับของนักเรียนชั้นม สี่ แล้วก็ค่อยไปเติมตัวนวัตกรรมเองนะครับว่าด้วยการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ตามแนวทาง สเต็ม ศึกษา มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ขึ้นต้นว่าการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับสื่อสังคมออนไลน์รายวิชาชีววิทยาเพื่อส่งเสริมการคิดวิเคราะห์และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ วัตถุประสงค์การวิจัยนะครับมีอยู่สามข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งเพื่อศึกษาสภาพปัจจุบันการเรียนการสอนรายวิชาชีววิทยา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ อันนี้ถ้าเราอ่านงานเราเห็นว่าเขาตั้งวัตถุประสงค์ตาม ระยะของการวิจัยนะครับระยะที่หนึ่งคือศึกษาสภาพปัจจุบันพอเป็นระยะที่สองคือเขาพัฒนากิจกรรมแล้วก็ไปหาประสิทธิภาพของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับสื่อสังคมออนไลน์ที่มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ เจ็ดสิบห้าทับเจ็ดสิบห้า และข้อที่สามเพื่อเปรียบเทียบการคิดวิเคราะห์และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเป็นงานวิจัยประเมินด้วยนะครับชื่อเรื่องก็คือการประเมินหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภูมิสารสนเทศหลักสูตรปรับปรุงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกคณะวิทยาการสารสนเทศ มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับวัตถุประสงค์จึงมีข้อเดียวครับก็คือเพื่อนะครับเติมแค่คำว่าเพื่อเข้าไปแทนคำว่าการจากชื่อเรื่องนะครับก็กลายเป็น เพื่อประเมินหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภูมิสารสนเทศหลักสูตรปรับปรุงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกคณะวิทยาการสารสนเทศมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ยกตัวอย่างแล้วก็เล่าถึงการเขียนวัตถุประสงค์การวิจัยนะครับนอกจากนี้จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเมื่อเราเขียนตัววัตถุประสงค์เนี่ยจะต้องสอดรับกับชื่อเรื่องนะครับสอดรับกับตัวผลการวิจัยด้วยซึ่งจะทำให้งานวิจัยนั้นมีความโดดเด่นและมีความสอดคล้องเหมาะสมและก็มีความน่าเชื่อถือด้วย ฉะนั้นผมคิดว่าหลักการคร่าวๆเหล่านี้ท่านสามารถเอาไปปรับแล้วก็ประยุกต์ใช้ได้ตามความเหมาะสมนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ